อวตารปะทะยูเซฟนี่คือแชมป์ชนแชมป์ ตอนแรกที่ได้ข่าวว่าคู่นี้จะเจอกันก็คาดเอาไว้แล้วว่าส่วนสูงยูเซฟน่าจะได้เปรียบแต่เชื่อว่าอวตารคงจะเดินบท และยูเซฟจะรอดจากเข่าได้หรือเปล่าแต่แน่นอนว่าเราเคยเห็นยูเซฟสู้กับนักมวยชั้นนำมากมายแล้วก็สามารถเอาชนะได้หลายคนเลยผลมันจะเป็นยังไงอย่าลืมนะครับเข้าไปดูคลิปเต็มได้ที่ตามช่องที่ผมขึ้นให้เนี่ยนะครับ เริ่มแล้วครับยับ วันทูแทง ยูเซฟกางเกงสีแดง อวตารก็ต้องเป็นสีน้ำเงินนั่นแหละครับ เตะขาเลยเตะขาเลยเตะขาเลย ก็แลกกันด้วยขาแลกกันด้วยเข่า โอ้โห ไหวหรือเปล่าอวตาร จูเซฟอีโดนวางแข้งไปแล้ว อวตารแหมต้องระวังศอกให้ดีนะครับ ยูเซฟนี่เป็นมวยที่ ต่างชาติก็จริงแต่ว่าใช้ศอกได้ดีนะครับแทง อัดเข่าเข้าไป ผมแอบเข้าไปสองช่องของ อวตารเห็นเขากำลังรับหมัดอยู่นะครับ ก็คิดว่า คงได้ใช้ เอาหน่อย อวตารนี่ขวา เตะไป โอ้โหครอสเมื่อกี้สวยนะครับ ยูเซฟแทง อวตาร ปังยังไม่โดนเตะไปโอ้โหยกบังเร็วมากครับ แทง อวตารหมุนออกมาโอ้โหจะจะอืม ยังไงดีครับยังไงดีครับ ยังไงดีอืม เข้าไปหน่อยแทงโอ้โหเหลี่ยมดีด้วยนะครับยูเซฟนี่จับขาแล้วเตะด้วยแทง อวตารสอดแขนแล้วแทงครับ แต่ต้องระวังให้ดีนะครับ ยูเซฟนี่ ถึงแม้จะ หายหน้าไปนะครับแต่ว่า ยังคงฝีไม้ลายมืออยู่นี่ แทง แม่หักล้มลงไป กรรมการล้มด้วยครับ วางแข้งครับอวตารแม่ป้องกันให้ดีครับซ้ายขวา แทงเข่าอีกแล้วครับ อวตารแม่จะเข้ามา ด้วยหมัดนะครับ ว่าแล้วเชียวว่าเขารับหมัดมาแล้ว รับมาแล้วก็ใช้หน่อยโอ้โหวันทูสวยครับนี่เกือบไปแทงอีก ยูเซฟ ตัดโอ้โห เหลี่ยมดีนะครับ โดนเขี่ยอีกแล้วครับ ตรงนี้ ซัดกันหน่อย ซัดกันหน่อย ซัดกันหน่อยซัดกัน อวตารบดเข้าไปแล้วครับ คือช่วงของยูเซฟ น่าจะยาวกว่าอยู่แล้ว อวตารก็เลยเนี่ยครับต้อง เข้าระยะประชิด จะได้ ลดช่องว่างเรื่องความสูงนะครับ แทงกับยูเซฟ ยูเซฟแทงอยู่เรื่อยครับอวตารเน้นหมัดจริงๆด้วย ตามที่เขาบอกเลยครับ ว่าเขาจะหมัดจะใช้หมัดแทงครับ ถีบมาจับแล้วเปรี้ยงอื้อหือขวา ก็ อย่าลืมนะครับตามเครดิตช่องด้วย ที่ขึ้นอยู่นะครับ เข้าไปดูกันได้คลิปเต็ม ก็เห็นมี มวย หลากหลายครับ แทง แล้วแหว ชกไป โอ้โหครอส ฮุกซ้ายครอสขวาไป ยูเซฟนี่ก็ใช้หมัดได้ดีครับ มัน หวาดเสียวไง มันโอ้โห เดี๋ยว อวตารตามแผนครับตามแผน ติดมุมออกมายังไงดี เข่าสู้เลย อวตารบอกหมัดต่อเลย หลบมาครับ วันทู ขวาไป แทงคืนมา นัวกันหน่อย อวตารเป็นเพื่อนกับผมใน TikTok ก็เลยตามเชียร์เป็นพิเศษแต่กีฬามีแพ้มีชนะและนี่คือคนเก่งอยู่กันเต็ม